สิ่งเดียวที่ช่วยบรรเทา คือเจ้าผู้
อ่าตอน
เฉลิมขวัญ วิจิตรกาสรนครนายกนะครับ โดยคณะชมรมอนุรักษ์และพัฒนาเจ้าของควายด้วยนะครับก็ขอเชิญครับสมาชิกชมรมทุกท่านนะครับยังเก้าอี้รับรองด้านหน้าด้วยนะครับขอเชิญครับ
ใส่เขาอะ ซ้อมไม่ใส่เขาอะ
ของไอ้หมาแม่ตัวนั้นนะ ไอ้ นี่ของไข่ตัวเล็กอ่ะ
จัดงานกิจกรรมเฉลิมขวัญวิจิตรกาสรนครนายก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินกิจกรรมโดยชมรมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย จังหวัดนครนายก ได้กำหนดกิจกรรมขึ้น
นะคะ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะเรียนหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านนะคะ ดิฉันก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะเป็นตัวแทนของท่านนายอำเภอปากพลีนะคะ และยินดีเป็นอย่างยิ่งและอนาคต อีกทั้งยังมีกิจกรรมที่ให้ความรู้แก่เกษตรกรผู้ที่เลี้ยงควายในเขตจังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียง
สังฆังอภิปูชยามิ อะลานึกถึง นึกสรรเสริญเจริญพระพุทธคุณ ไป คุณพระราศีตาวัวคุณพระราศีปะพระ ทุพระเจดีย์พระศรีมโหสถ หวันจะไฟมาสู่ร่างกายในการระบาดนี้ครับ
เขาอันนี้เขาที่ทรงเขาผอมๆหน่อยเพราะว่าหนึ่งเขาสูงสูงวัยแล้ว ถ้าเป็นคนก็แก่ชรา <laughs> มากมากนะครับของพวงมาลัยเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ควายนี่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเรามาแต่สมัยโบราณแล้วนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็น ฤกษ์ดีนะครับในการ เรามาทำพิธีสู่ขวัญควาย
ให้เจ้าของก็ได้ครับเอาย่างให้เจ้า
ปีกว่าครับ นี่คือเคยได้แกรนด์แชมป์ เคยได้แกรนด์แชมป์มาแล้วนะครับ เป็นควายนครนายกรองนะครับมาจ่ายแล้วหกล้านห้าแต่เจ้าของลากกลับ ตกลงกันไม่ได้ สินสิน เจ้าออมสินครับ
เพชรรักฟ้าใช่ไหม ครับขอเชิญท่านอาจารย์บรรจงมงคลยงนะครับประธานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายกนะครับได้คล้องพวงมาลัยนะครับ พร้อมทั้งป้อนหญ้าให้กับ
ฟันคู่แรก เพชรขุนด่านครับ อ่าครับ
ขอเชิญท่านประธานคล้องพวงมาลัยครับ
แม่เขา ซื้อมาในราคาหกแสนบาทครับ คือวันนี้เรานำควายที่มาให้เกษตรกรได้ชมว่า ไม่ใช่ว่าราคามโนทุกวันเนี่ยก็คืออยากให้เกษตรกรรู้ว่าการพัฒนาควายนะครับผมมันพัฒนากัน มาไกลมากอยากให้ลูกของลูกของเจ้าออมสินนะครับ พ่อเขาค่าตัว อยู่ที่ แปดล้าน
ครับต่อไป เดี๋ยวเชิญ
นี่เป็นน่าจะเป็นลูกของแก้วฟ้านะพี่เนาะเป็นลูกของแก้วฟ้าพญาควายเผือกนะฮะฉายาพ่อเขา ครับ